วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับการแปรรูปโกโก้ครับ พอดีว่าผมไปราชบุรีมาแล้วเขามีกิจกรรมให้แปรรูปโกโก้เป็นช็อกโกแลต ทุกคนเคยกินช็อกโกแลตไหมครับ รู้ไหมว่าก่อนจะกลายเป็นช็อกโกแลตอร่อยๆเนี่ยเราต้องผ่านหลายขั้นตอนมากเลยนะ ต้นโกโก้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Theobroma cacao มีต้นกำเนิดในแถบลุ่มแม่น้ำอเมซอนของทวีปอเมริกาใต้ ต่อมาชาวมายาใช้โกโก้ทำเป็นเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ผสมกับเครื่องเทศ เช่น พริก น้ำผึ้ง แล้วก็ดอกไม้ ชาวเอซเท็กใช้โกโก้เนี่ยในการประกอบพิธีกรรม และใช้เมล็ดโกโก้แทนเงิน พวกเขาเรียกเครื่องดื่มนี้ว่าช็อกโกแลต ทุกอย่างเริ่มจากผลโกโก้ครับ ผลของมันจะมีสีเหลืองหรือสีส้ม ข้างในจะมีเมล็ดอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เม็ด พอเราเก็บผลโกโก้มาแล้ว เราก็ต้องเอาเมล็ดมันออก แล้วก็นำไปหมักไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เพื่อให้เมล็ดโกโก้เริ่มมีกลิ่นหอมและรสชาติดี จากนั้นก็ต้องนำเมล็ดที่หมักแล้ว ตากแดดจนแห้ง เมล็ดแห้งดีจะไม่ขึ้นราแล้วก็เก็บไว้ได้นาน ขั้นตอนถัดไปคือการคั่วเมล็ดโกโก้ครับ คั่วให้เมล็ดหอมน่ากิน เมื่อคั่วเสร็จแล้ว เราจะแยกเปลือกออก เหลือแต่เนื้อเมล็ดที่เรียกว่าโกโก้นิบ แล้วก็ถึงเวลาบดโกโก้นิบ บดจนกลายเป็นของเหลวที่เรียกว่าโกโก้แมส แต่ตอนนี้ยังไม่มีเครื่องบดแล้วก็เลยใช้วิธีตำในครกไปก่อนนะครับ ให้ไขมันออกมา เอ่อ แต่ผมตำแค่พอละเอียดก็พอ จากนั้นก็เอาโกโก้ที่ตำละเอียดแล้วไปอุ่นให้ร้อนแล้วก็คลุกกับน้ำตาล ตามใจชอบหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ พอน้ำร้อนได้ที่แล้ว ก็นำไปเทใส่แม่พิมพ์แล้วก็แช่น้ำเย็นสักพัก ก็จะได้เป็นช็อกโกแลตเครื่องดื่มอร่อยๆที่พวกเราชอบกินกัน แค่ผลโกโก้แค่ลูกเดียวก็สามารถกลายเป็นของอร่อยได้หลายอย่างเลยนะครับ ประโยชน์ของโกโก้ ก็หนึ่งก็คือช่วยให้สมองสดชื่น โกโก้มีสารชื่อว่าฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยให้เลือดไหลเวียนดีทำให้สมองตื่นตัวและเรียนหนังสือได้ดีขึ้น สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคต่างๆ และชะลอความแก่ สาม ก็ดีต่อหัวใจ จะช่วยความดันโลหิต และทำให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้น สี่ ทำให้อารมณ์ดี มีสารที่ชื่อว่าทีโอโบรมีน และเซโรโทนิน ช่วยให้เรารู้สึกอารมณ์ดี แล้วก็มีความสุข ห้า มีกากใยอาหาร โกโก้ช่วยให้ขับถ่ายดี ไม่ท้องผูก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย